อันนี้ก็คือปัญหาหลักๆเลยของ ไรเดอร์ไลน์แมนนะครับ แล้วก็นี่แหละแล้วก็เรื่องผลักดันสวัสดิการที่เราก็อยากได้เหมือนกับพนักงานทั่วไป เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของ พนักงานของไลน์แมน เราไม่อยากเป็นแบบ อะไรอะ partner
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 เหมือนคุณใช้คำว่า partner แต่ว่าการ ระบบที่คุณมาทำงานกับเราอ่ะมันไม่ใช่ระบบ partner ไง มันเป็นเหมือนคุณส่งงานมาให้เราลอยๆคุณ เราไปวิ่งแล้วก็ เราเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ผมถามว่าเราจะทำไง คุณมีประกันอุบัติเหตุให้ก็จริง แต่คุณรู้ไหมประกันอุบัติเหตุเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องกรอกเดือนต่อเดือน และเราต้อง ถ้าเกิดเราจะได้สิทธิคุ้มครองมากกว่านั้น เราต้องซื้อประกันอุบัติเหตุ ของตนเอง ก็คือซื้อในแอป ซึ่งมันยุ่งยากและลำบากมากเหมือนเขาพยายามผลักภาระ
บางเคสบางรายกรอกไปแล้วก็ไม่ได้ครับในส่วนของประกันอุบัติเหตุไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ไม่รู้ว่า
บาท ส่วนต่างจังหวัดบางจังหวัด17 บาท ของมุกดาหาร 22 บาท ของอุดรเท่าไหร่30 กว่าบาท ทำไมค่ารอบถึง ห่างกันอย่างนี้ เอาวันนี้ที่เราออกมาเนี่ย ผมอยากเสนอให้ ปรับค่ารอบเป็น 32 บาทได้ไหม เพื่อที่เราจะได้อยู่ได้ ผมไม่ขอ incentive ก็ได้ แต่ผมขอค่ารอบ 32 บาท และไม่เอา incentive เลย แล้วพวกผมอ่ะจะวิ่งงานกันแบบตั้งหน้าตั้งตาเลย ผมบอกเลยว่า อันนี้เป็นเรื่องที่แบบ ขอให้บริษัทไลน์แมนเห็นใจพวกเราหน่อยครับ ก็คือ ปัญหาพวกนี้มันต้องลงมาแก้ ไม่ว่าจะเป็น และยังมีอีกหลาย ๆ ปัญหาที่เราเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่อง ปัญหาระยะ GPS เอ่ยบางที เราไปรับ5 กิโลไปส่ง1 กิโลอย่างเงี้ยค่ารอบเรามันก็ถูกถูกไหม เราไป5 กิโลเราเสียน้ำมันไป5 กิโลแต่เราไปของสหภาพไรเดอร์ แห่งประเทศไทยนะครับผม ก็วันนี้เราได้ลงพื้นที่นะมาสำรวจประชากรพี่น้องของพวกเรานะครับ เราไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็ช่วยเหลือพี่น้องไรเดอร์ วันนี้เรามาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ แสดงออกเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ร่วมแก้ไขปัญหา นะฮะ ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องค่ารอบนะครับ ค่ารอบเขาบอกว่าพิจารณา ตามอะไรนะ
ค่าครองชีพ
ตาม ค่าครองชีพ
แล้วก็เทียบเคียง
ผมขอถามไปหน่อยแล้วกันว่ามาม่าบ้านคุณแพงกว่ามาม่าบ้านผมหรือเปล่าไข่บ้านคุณแพงกว่าไข่บ้านผมหรือเปล่า ค่าน้ำมันน่ะ บ้านผมอ่ะแพงกว่าบ้านคุณแน่นอน 100% แต่ค่าครองชีพทุกอย่างมันคือเท่ากัน แต่ทำไมค่ารอบมันห่างกันอย่างนี้ ผมไม่เข้าใจว่า
เป็นอยู่ของพวกเรานะครับ อย่างที่รู้ๆกันว่าค่าครองชีพของเรามันสูงนะครับ พวกเราทุกคน ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับกว่าจะได้เงินแต่ละบาท ทุกคนมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวกันทั้งนั้นแหละครับ อยากให้คำนึงถึงนะครับ ทุกคนเดือดร้อนจริงๆไม่ใช่ว่าแค่มุกดาหารเดือดร้อน แล้วรวมตัวกันประท้วงนะครับ คือ เราเดือดร้อนกันทั้งประเทศนะครับ ที่เรารวมตัวกันก็เพราะอยากให้บริษัทเห็นค่าของพวกเราบ้างนะครับ อยากให้ มาคำนึงถึงปัญหาของเราสักเล็กน้อย อย่างมากก็รับฟังปัญหาของเราบ้าง แก้ไขให้เราบ้างนะครับ มันมีปัญหาต่างๆที่มากมายนะครับที่เกิดขึ้น ในการทำงาน ถ้าคนเขาวิ่งจริงเขาจะรู้กันนะครับ คนเหนื่อยครับ ก็อยากให้ค่ารอบเพิ่มขึ้นนะครับ
ยื่นหนังสือไป เชิญเขาก็หลายรอบนะคะ แต่ว่าหน่วยงานราชการไม่มีเขาจะพูดว่ายังไงอ่ะไม่มีอำนาจบังคับให้เขามาได้อะค่ะ ทางราชการช่วยเราเต็มที่นะคะ ส่วนด้านประกันอ่ะ คือบริษัทไลน์แมนเขาได้ทำให้เรานะ แต่มันแทบไม่ได้คุ้มครองอะไรพวกเราเลย ซึ่งเราต้องซื้อประกันเองเนาะ
ครับซื้อประกันสังคมเอง
เราซื้อประกันสังคมกันเองอะค่ะ ต้องซื้อประกันอุบัติเหตุกันเองอะค่ะ
โอเคครับ
ต่างเทียบเคียงกับคู่แข่งทางด้านธุรกิจค่ะ ซึ่งมันย้อนแย้งกับความเป็นจริงเลยนะคะ
ในเมื่อเขาตอบกลับมาแล้วเราจะทำไงต่อตรงนี้
ก็มีการชุมนุมเรียกร้องเชิงสัญลักษณ์นะคะ ว่าพวกเราก็อยากได้ค่ารอบเพิ่มอะค่ะ คือตอนนี้มันน้อยจริงๆอะพี่ค่าน้ำมันมุกดาหารแพงที่สุดในภาคอีสานเลยนะคะ อยากให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วยอะค่ะ
เอาพูดง่ายๆคืออยากขอทางบริษัทให้ใจบ้างเราบ้าง
ใช่ค่ะ อยากให้บริษัทเปิดรับฟังเราบ้างอะค่ะ หรือไม่งั้นก็ตอบกลับหนังสือมาคุยกับเราก็ได้ค่ะ ก็เรียนเชิญลงพื้นที่ดูบ้างก็ได้ค่ะ ว่าหน้างานจริง ๆ มันเป็นยังไงอะค่ะ
โอเคเนาะ
อย่างอุดรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ น่าจะสามารถจ่ายค่ารอบเทียบเท่ากับจังหวัดใหญ่ ๆ ได้นะคะ
ครับปกติที่เราได้รอบเท่าไหร่ครับ
กี่บาทครับ
ทุกวันนี้
22 บาท 55 สตางค์ค่ะ อันนี้คือหักภาษีแล้ว
แล้วเราอยากได้เท่าไหร่
ตอนนี้เราอยากได้แบบหักแล้วเหลือ 32อะค่ะ
เราขอขึ้นเท่าไหร่
ขอขึ้นจาก22 เป็น 32 ค่ะ เพิ่ม 10 บาทเอง ก็ไม่เยอะนะคะ และแต่ละออเดอร์ก็ลูกค้าก็สั่งเยอะๆกันทั้งนั้นเลย
เบื้องต้นเราเคยคุยกันแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้คือเคยยื่นหนังสือไปแล้วค่ะ ตอน เดือนตุลาคมอะค่ะ ก็เพิ่งตอบกลับมาตอนปีใหม่เองค่ะ
บอกกันมาว่าไงบ้าง
ก็